ต้อนฉบับคลิปจาก The Furry Foxie Channel โอ้โยไหนฟ็อกซี่มันบอกว่าถ้าอยากขี่หลังช้างให้เอาดิวแยตูช้างก่อนไงโอ้โยอาลอเฮียเอาไปทําอะไรมาถ้อยู่สภาพนี้อะไรเฮียเล่นเกมเดึกเหรอก็ลองเอาดิ้วแยตูช้างตามที่เองบอกไงแล้วมันกระโดนช้างกระทิมจนเกือบตายเอะจริงดิกูแค่พูดดักควายมีคนเชื่อด้วยเหรอก็ลูกพี่มึงในที่ที่แม่งดันเชื่อวันหลังถ้าคิดจะแกล้งเพื่อนละก็คิดให้รอบคอบกว่านี้หน่อยก็ดีนะจ๊ะแหมก็เขาทําดักควายไม่คิดด้วยจะมีคนเชื่อฮ้เฮ้แกอยู่ไหนเจ้ายามเฮียอะเจอแลวอ้าวไม่ต้องห่วงนะ หัวหน้าผมเจอเจ้ายาดมันแล้วไปจัดการเลยไหมฮะคราวนี้แหละแกเสร็จฉันบุกเข้าไปเลยทุกคนฮ่าไอ้ยาดโง่แกากูอยู่ไหนเฮ้ยแอะถ้าพวกคุณมึงยังไม่หยุดวอยในโรงพยาบาลละก็กูจะส่งมึงไปสถานสงเคราะห์เด็กที่ถูกทำซึ่งเด็กไรยยงไม่โดนกระทืบนะเออขอโทษครับโอ้เ <c oughs> กือบตายแล้วไหมล่ะแม่งเลยจะได้ข่ามันอยู่แล้วเชียวในคืนที่สองอือาการแบบนี้มันเอายาพาราไปสองเม็ดก็หายแล้วก็เฮียแลวหมาแล้วเข้าบอลนี่เราจะปลอมตัวเข้าไปกันหัวหน้าโคตรฉลาดเลยชิก้ามายังมา้รหนต เล่นบ้าอะไรของพวกมึงออกไปมันรู้ได้ไงว่าเ่าเป็นพวกเราไม่รู้ก็ควายแล้วหัวหน้าคืนที่สามช่างหัวมันละแผนการบุกเขาไปตรงๆเลยแหละฮัลโหลเปลิดประตูในอา้าวแม่งเสือกล็อกอีกน้ยเปิดสิว่าเปิดเอ้ยโอ้ยหลังกูจะหักฮัลโหลกักกักกักมีใครอยู่ไหมครับเออนั่นแหละบนันนี่ทุบไปทุบไปแงมแม่งเพื่อนเขาทำงานเสือกมาหลับนะมึงนี่นี่ขอโทษขอโทษขอโทษงแรงกันหน้าดูแต่จ้างให้เขาก็ไม่เปิด คืนที่4ี่เฮ้ยแผนนี้มันจะได้ผลจริงเหรอวะชิก้าช่วยวชิก้าคนนี้สิหุนยนต์ร้องพ่งติดระเบิดเนี่ยสุดยอดแล้วกูได้แผนนี้มาตอนดูดมามาที่ห้ารพอดีเลยนะเนี่ยพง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 หุนยนต์ต็ดระเบิดเฮียอะไรบัญญาอ่อนเดี๋ยวมึงเจอโกหุนยนต์โซนิค ไปเลยลูกลักพ่อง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 พ่พองพพ่พพ่องพ่พพพองพอเฮ้ยไอ้นั่นมันหุ่นยนต์พ่องตระเบิดของเราใช่ไมก็ใช่ด็กหัวหน้าถามทาไมล่ะในมึงบอกแผนนีดีไงติ๊กแผนมึงมันห่วยไอ้ลูกกับแผนนี้กูคิดตกูเมาตือที่ฮ ผมก็บอกมันไปว่ามาจ้าทันทีรอบปาหีไม่มีใครเขาเล่นกันหรอกเว้ยฮะเสียงอะไรวะก็แกงก็แกงตึนตึนตื่นตึนตึนตื่นตื่นมิชชั่นอิมพอสิเบิลอีธานฮันมาแล้วเว้ยแผนนี้เราจะต้องเวิร์กแน่นอนมากูอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าไงเมาแล้วหลอนเหรอกูหาไม่เจอมากูอยู่ไหนชูอย่าเสียงดังมันอยู่ในกระเป๋านั่นแหละไม่มันไม่ได้ในกระเป๋ามาคุยอยู่ไหนออกกันทีสิกะทำมึงยังไม่หยุดนะฮะเสียงอะไรวะอุ๊ย หายแล้วบันนี่กกขอโทษอมึงปล่อยเชือกรับไหมเออมึงเป็นอะไรไหมบันนี่ไม่กูไม่เป็นอะไรแต่เดี๋ยวกูกลับมาแป๊บหนึ่งนี่มึงกลับเชือกยังไงเนี่ยหัวหน้าไปกูหน้าทิพมกูขอโทษบันนี่อะอะไรของแมงวะกูลังงงนี่พวกมึงจะบุกมาขายามกัลางคืนหรือพวกมึงจะบุกมาเล่นตลกให้กูดูเนี่ยอะไรของพวกแมงวะโอ้คืนที่หกเอ้านี่คุณหมอมาแล้วเอาอยาพาราไปแดกทั้งกระปุกเลยแปะเอ้าอึ๊บ เออผมหายแล้วโอ้อย่าแม่งโคตรดีจีเนียดขอบคุณครับหมอด้วยความยินดีแต่ใจตังมาก่อนตายด้วยนะจาจตังมาก่อนตายหมายความว่าอะไรวะเฮ้อมึงหายแล้วแต่เครานี้มึงตายตายเฮอบอบีดาจ๋าช่วยลูกด้วย,ยอโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยเละเป็นขี้ออขอบคุณนะเจ้าเมียของฟ็อกซี่วันนี้ฟ็อกซี่ไม่เวางเลยฉันมาดูแทนเฮะยินดีอย่างยิ่งเลยครับ